ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เออ ติดนะ โอเค ตึ้ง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  <laughs> ขึ้นอยู่ได้ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะนะ ในวันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ เพราะวันวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์พอดี นะครับนะ เออ โอเค อันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันอย่างรวดเร็ว นะครับสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหกค่ำความฝันในขึ้นหกค่ำเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าแปลว่าดีหรือร้ายประการใด นะครับ จะจัดอยู่ในความฝันที่เชื่อไม่ค่อยได้นะครับ แต่เอาง่ายๆถ้าในวันนี้คุณฝันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ไม่ควรที่จะไปเล่าอะไรให้ใครฟังใน วันนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดเคราะห์ร้ายได้ เออเอางี้กว่า ฝันอะไรก็แล้วแต่เงียบๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะครับ ดีที่สุดนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ความฝันก็ไปแล้ว นะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดนะครับ หรือเสริมดวงชะตา นะหรือสนใจ นะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่สดสด เอส พี เอ็ม หรือน้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่งเนี่ยก็ติดต่อสอบถามตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะ โอเคนะอันนี้ก็เดี๋ยวต่อมาจะมาถึง ครับเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลย นะครับ สาธุ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานครับคิดสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ สาธุ ได้เซียมซีใบที่แปดสิบเจ็ดนะครับช่วยชะตาท่านในช่วงนี้ถือว่าควรอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้งนะชีวิตคุณจะปลอดภัยมีความสุขสมหวังนะครับแล้วก็จะมีโชคมีชัยนะเอ่อต่อมามาพูดถึงในสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้คุณจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะครับคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณก็จะสมหวังดั่งใจ นะครับธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะเกิดปัญหาอุปสรรคนะท่านต้องค่อยๆคคิดค่อยๆทำด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนวู่วามนะ มาพูดถึงเรื่องการสมัครงานในช่วงนี้นะครับมีโอกาสได้งานทำตามที่คุณต้องการนะคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าอยู่ในคะแนนที่ดีมาก นะครับดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ ยังไม่ค่อยคงที่นะครับต้องดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณทางศีรษะท้องแล้วก็ให้ระวังโรคเก่าจะกำเริบด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณในวันนี้นะสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับว่าดวงชะตาของคุณประจำในวันพุธนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนสีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับให้ควรเว้นสีชมพูนะสีชมพูไม่ดีเพราะว่าเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับสีที่ดีก็จะมีสีเขียว สีฟ้าสีดำแล้วก็สีส้ม นะครับสีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับก็คือสีดำนะครับสีทองเสริมด้วยสีโกโก้ได้นะครับเออแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็คือทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันพุธนะจะดีหรือไม่ดีถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่จะเปลี่ยนในวันนี้จะดีหรือไม่นะครับงั้นตามดวงชะตาในวันพุธนี้ถือว่ามีสุขมากนะครับต่อมาพูดถึงการสระผมในวันนี้จะดีไหมนะครับสระผมในวันพุธจะเป็นความไม่ดีนะครับ ตัดผมใหม่ในวันพุธนะครับจะเกิดทะเลาะวิวาทไม่ดีนะตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับในดวงชะตาต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะประจำในวันนี้ซึ่งเป็นกาลีสัญจรนะครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะครับผู้ชายหรือผู้หญิงนะซึ่งเป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมเล็กน้อยนะครับพูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงหรือพูดไม่เพราะ นะมักจะสร้างปัญหาทำความเดือดร้อนสร้างความเสียหายกับเจ้าชะตาหรือเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังของเจ้าชะตาซึ่งมีมากจนเกินไปในบางครั้งก็อาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นนะครับหรือเพราะการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะของเจ้าชะตาจะทำความเดือดร้อนความเสียหายมาถึงตัวของเจ้าชะตาให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารในวันนี้ดาวอังคารเสียเป็นกาลกิณีสัญจรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์นะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับซึ่งเป็นสีประจำวัน นะถือว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆทั้งในด้านของความเชื่อนะครับความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือทุกเรื่องจะนำผลประโยชน์และการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตาต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งมีเข้ามารวดเร็วจนในบางครั้งเนี่ยแทบตั้งตัวไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆต้องมีสติเข้าไว้นะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้หรือดวงชะตาคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องให้คิดมากอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักหรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อมานะครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เรียบร้อยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้านลักษณะผู้ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่รูปร่างผอมบางใบหน้ารูปไข่ผิวขาวหรือขาวเหลืองหรือผิวสองสีก็ได้นะครับต่อมานะครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธนะถือว่าเจ้าชะตาในวันนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมหรือคนรอบข้างมากขึ้นนะครับจะมีการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคเก่าๆที่เคยเป็นอยู่แล้วหายไปแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคกระดูกภูมิแพ้แล้วก็ปวดตามข้อต่างๆด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะสังคมคนรอบข้างจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานมียศศักดิ์ที่ดีขึ้นมีคนให้ความเคารพยำเกรงเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น แม้การเงินบางส่วนเนี้ยนะครับจะยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตาก็ตาม อย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า หรือจะเป็นเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ก็ตามนะครับ แต่เจ้าชะตาก็จะได้รับเงินนั้นแน่นอนนะครับ แม้จะช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัว มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงเคล็ดลับแห่งความร่ำรวย ซึ่งจะมีโชคใหญ่ในชันษาประจำวัน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมในวันนี้สีที่นำโชคลาภให้กับคุณก็คือ สีดำสีทองสำริดสีโกโก้นะครับ และตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้คุณก็คือเลขแปดเพราะเป็นสีประจำวันนะครับ และเลขรองลงมาก็คือเลขหกนะครับ ซึ่งเป็นมูลละประจำวันนะครับ หมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงอิทธิพลการโคจรของดวงดาวในวันนี้กันเลยนะครับ นะวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับ <coughs> วันนี้เนี่ยก็จะมีอิทธิพลดาวพระจันทร์ย้ายราศี จันทร์ย้ายช่วงเวลาตีสามแปดนาทีเนี่ยนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎเล็งชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆ มีลาภปากนะครับ ในดวงชะตา นะ แล้วก็ตำแหน่งดาวจันทร์ก็เป็นเกษตรดี มีเสน่ห์นะได้เจ้าเมืองนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี่ก็เสียวันเนี้ย <coughs> นะ คือศุกร์เสียในตั้งแต่เช้ามืด นะครับ ศุกร์ติดพิษ สุนัข เพราะฉะนั้นดวงชะตาก็ต้องระวังในเรื่องของภัยทางบก นะครับ อุบัติเหตุรถชน สุนัขกัด นะ คนกัดถูกคนทำร้าย ระวังของมีคม เอ่อ ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมาคือดาวพระจันทร์ทับดาวอังคารนะครับ ช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบห้านาที จันทร์ทับอังคารเนี่ยก็จะมีโชคลาภนะครับ เล็กๆน้อยๆ ระวังเรื่องชู้สาวสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เออ นะ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เออ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวงานก็อยู่ราพะ นะ คือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับ อาจจะไปในเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวไปพักผ่อน นะครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์นะ ส่วนด้านการเงินของคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆนะครับ แต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีนะ ในเรื่องของการเงินการทอง นะครับ การงานยังเป็นวินาศเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนถึงจะดี นะครับ ในเรื่องของการเงินการทองก็มีรายจ่ายอยู่ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ระวังความเสียหายนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากบริวารนะ แต่ดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่จะรับผลประโยชน์ นะครับ ลาภผลต่างๆ ส่วนแบ่งเข้ามาในวันนี้ หรืออาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นมิชชั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนเนี่ย ราศีเมถุนวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีของคุณนะ ดวงคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน เออ ชาวราศีเมถุนคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน ประสบความสำเร็จ นะครับ โชคลาภลอยก็ได้นะ นู่นนี่นั่น หรือผู้หญิงนำเงินนำทองมาให้ก็ได้ นะครับ ในดวงชะตา ในด้านของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับ เอ่อ ความรักก็มีความสุข นะ แต่พอได้มาก็อาจจะมีเหตุต้องจ่ายออกไปด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือคุณอาจจะไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลก็ได้นู่นนี่นั่นนะครับ หรืออาจจะมีญาติพี่น้องป่วยนะ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยของตัวคุณเองด้วยนะครับ เอ่อ ในเรื่องของ <coughs> การงานของคุณวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ระวังอุบัติเหตุก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เกิดอุบัติเหตุแล้วคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องระวังนะ เออ อุบัติเหตุก็มีรายจ่ายนะครับ ส่วนด้านการเงินการทอง ของคุณเนี่ยนะ ก็ถือว่าจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน แต่อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง นะครับ ความรักก็ไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับ ชาวราศีสิงห์ถือว่าวันเนี้ย คุณจะได้รับมอบหมายนะครับ สิ่งใดก็แล้วแต่การติดต่อสื่อสาร งานหรืออะไรก็ตามในวันนี้ คุณจะได้รับมานะครับ ในด้านของการเงินการทองของคุณวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงิน นะครับ ด้านความรักเนี่ยนะ คู่ครองก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะครับ <coughs> เวลาระหว่างที่อาจารย์บันทึกเสียงเนี่ย มันจะมีเสียงตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงขึ้นตลอด บางทีมันอาจจะรำคาญนะ <laughs> มันอาจจะไม่ได้ยินในคลิปหรอก แต่มันมันอาจารย์รำคาญมัน <coughs> เสียงมันปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสียสมาธิ <coughs> งั้นชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ดวงคุณในเรื่องของการงานนะครับ ก็ยังต้องระมัดระวัง นะ พูดเดียวเป็นมรณะนะครับ แต่วันนี้ให้คุณเนี่ยพยายามนะครับ ทำตัวเองให้มีความสุข เปรียบเสมือนตนุเป็นลาภะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีนะ ให้ร้องรำทำเพลงมีความสุขนะนะ เดี๋ยวโชคลาภจะมีเข้ามาหาคุณเองนะครับ แล้วก็ความสำเร็จ เอ่อ ความรักก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การรอคอยสิ่งใดอยู่ นะครับก็มีโอกาสที่จะรับการติดต่อสื่อสาร นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของงานนู่นนี่นั่นหรือคุณอาจจะต้อง นะครับมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ นะด้านการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ก็จะมีงานติดต่อเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก <coughs> ราศีพิจิกดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้คุณมีเกณฑ์นะครับที่จะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ นะครับการงานอาจจะเหนื่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จนะ เอออาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนู่นนี่นั่นวันนี้ก็ราบรื่นไม่ได้เสียหายตรงไหน นะครับ ลมขึ้นเล็กน้อย ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูเนี่ยวันนี้ชีวิตคุณก็จะมีความสุขความสบายใจที่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับแต่เพราะฉะนั้นความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีธนูมากนัก นะด้านการเงินการทองก็จะมีเข้ามานะครับวันนี้ให้คุณเนี่ยทำตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้ นะครับเออสิ่งที่ดีก็จะเข้ามานะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรวันนี้ให้ระวังเรื่องผิดใจมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งนะครับถึงขั้นอาจจะไม่คุยกันต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาต่างๆดาวประจำตัวคุณก็ยังหาเงินหาทองเก่งนะครับชาวลัคนาราศีมังกร นะส่วนด้านการเงินก็จะมีรายได้มีเงินมีทองเข้ามานะครับให้ใช้ให้จ่าย เออด้านความรักของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม อย่างที่บอกให้ระวังเรื่องผิดใจกันนะครับ ต่อมาชาว ลัคนาราศี กุม <coughs> ราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับเออดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะแต่คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับคอยห่วงใยเอ็นดูคุณดี นะถือว่าอาจจะเป็นบุญเก่าก็ได้นะครับเอ่อที่จะช่วยเหลือให้สนับสนุนคุณนะครับผู้ใหญ่ก็เมตตาคุณไม่ได้อะไรมากมายนะในเรื่องของ การเงินนะครับคุณก็มีโอกาสได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับวันนี้ดาวพฤหัสของคุณก็ดีมีโอกาสได้เลื่อนการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายนะครับแต่ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับบริวารดวงชะตาคุณจะมีรายจ่ายในช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับด้านความรักคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินดีนะครับโอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวต่อมาจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เออ <coughs> เครื่องมันอาจจะร้อนนะนะ เมื่อกี้ ภาพมันสโลนิดนึง เออ slow motion ชึบใบที่หนึ่งนะครับนะใบที่หนึ่ง ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊หงซาสี่ โงจิเปิดก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปั๊บ ได้ The Hangman นะครับคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจ นะครับในเรื่องของการทำงานอยู่บ้างแต่ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับพยาบาลหมอแพทย์วงการบันเทิงนักข่าวดีนะครับการเงินนะอาจจะมีแนวโน้มปัญหาทางด้านการเงินถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับด้านความรักคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนนะ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ ได้ห้าเหรียญนะครับ เออคือโดยชะตาคุณในเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยควรชะลอไว้ก่อนเป็นการดี นะครับด้านการเงินการทองนะอาจจะมีรายจ่ายมีเรื่องเสียเงินอยู่นะครับส่วนความรักคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนเหมือนกันคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การคิดถึงกันอยู่นะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ปั๊บ สี่ไม้เท้านะครับคือดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานเป็นทีม นะครับมีความสำเร็จการเงินก็เรื่อยๆนะส่วนความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าหวานชื่นดีนะ ของคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ